สวัสดีค่ะ ไลท์อีสวันนี้นะคะ พามาที่ Yunomori onsen and Spa สาขา sathon ซอย สิบ ค่ะ วันนี้เรามากันช่วงกลางวันเลยนะคะ พอมาถึงค่ะ เราก็เอารองเท้าเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็นำกุญแจที่ตู้ล็อกเกอร์รองเท้านะคะ ไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ เมื่อทำรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้สายรัดข้อมือแบบนี้มาเลย สายรัดข้อมือนี้นะคะ ก็มีไว้ใช้จ่ายต่างๆใน เอ่อ ออนเซ็นนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นไปที่ชั้นสี่ ซึ่งเป็นออนเซ็นสำหรับผู้หญิงค่ะ เมื่อมาถึงที่ชั้นสี่แล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาเลือกชุดยูกะตะที่เราจะใส่ค่ะ วันนี้เลือกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นถุงผ้าที่มีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหัวอะไรต่างๆ จากนั้นเราก็แต่งตัวแล้วก็มา กินน้ำชมวิวสวนญี่ปุ่นนะคะ บริเวณด้านล่างที่ชั้นสองค่ะ ที่ yunomori นี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนหรือว่าโซนร้านอาหารนะคะ ก็จะได้บรรยากาศเหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเราไปดูที่อาคารสองกันนะคะ บริเวณอาคารนี้ก็จะมีโซนที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็ที่ให้นอนพักผ่อนด้วยนะคะ จากมุมนอนพักผ่อนค่ะ เราก็สามารถมองเห็นตึกมหานคร แล้วก็ตึกสวยๆของย่านสาทรได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะ หลับสบายมาก แช่ออนเซ็นเสร็จแล้วก็มานอนหนึ่งงีบ ได้ฟีลสุดๆ หลับพักผ่อนไปหนึ่งงีบแล้วเราก็ตื่นมากินไอศครีมชาเขียวกันค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ชาเขียวเข้มข้น รสชาติหวานกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนออกไปนั่งที่สวนด้านนอกกันนะคะ การได้มากินชาเขียวในบรรยากาศญี่ปุ่นแบบนี้มันฟินมากๆเลยค่ะทุกคน อยากชวนมามากเลย ใครอยากมากับเราบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยวกินชาเขียวเสร็จแล้วเราก็จะไปแช่ออนเซ็นกันจริงๆแล้วค่ะ ที่ yunomori onsen and Spa นะคะ ก็มีบ่อให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งบ่อน้ำร้อน บ่อน้ำเย็น บ่อน้ำแร่นะคะ ก็ถ้าใครได้มีโอกาสมาเนี่ย อยากจะบอกว่ามันจะฟินมากๆ แก้ปวดเมื่อย แล้วก็บำรุงผิวพรรณ แถมยังช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ อันนี้เราก็นำคลิปมาจาก ไอ จี ของเขานะคะ ที่ลงไว้เพราะว่าข้างในห้ามถ่ายค่ะ นี่ตอนนี้เราก็แช่เสร็จหนึ่งรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกิน สำหรับเมนูที่เราเล็งไว้นั่นก็คือคุมะซังออนเซ็นเคอรี่โบนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหม ในเซตนี้นะคะเขาก็จะมีชาเขียวให้เราด้วยนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น ดื่มร้อนหรือว่าดื่มเย็นค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ อย่างแรกก็เปิดด้วย หมูทอดชิ้นโตค่ะ กัดไปนี่ก็คือเต็มคำมากแล้วดูน้ำเกริงกรีสค่ะมันแบบเหลืองทองอร่ามสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลย ไหนเราก็จะชิมแล้วเราก็จะต้องจุ่มลงไปนะ ให้มันผสมกับหมูทอดของเรา ทานคู่กับข้าวร้อนๆ ก็อร่อยเวอร์วังมากค่ะทุกคน อยากบอกว่านี่คือเหมือนไม่ได้มาตั้งใจมาแช่ออนเซ็นเท่าไหร่นะคะ เหมือนมาทานอาหาร เพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยจริงๆอ่ะ แค่มากินข้าวก็อร่อยนะวะทุกคนบอกเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ปิดท้ายด้วย rooftop สวยๆ จาก Yunomori Onsen and Spa ค่ะ เป็น rooftop ที่ no alcohol นะคะ สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา และก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Happyoilly กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ